สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีทุกคนเนาะค่ะเนาะ มา มากินเตี๋ยวกับยายแดงเนาะจ้า สวัสดีเบิดทุกคนนะจ๊ะเนาะ ก่อนอื่นยายแดงก็ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยนะจ้า นึกว่าลืมเปิดไมค์เนาะค่ะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวมีผักเนาะค่ะเนาะ วันนี้กินกับพี่น้องโดนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ รีบร้อนเนาะค่ะ แซ่บแบบแซ่บ มา มาจ้ะมา ก่อนอื่นเลย ลูกชิ้นฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ พี่น้อง แต่ยายแดงทำอะไรบ่ดีบ่งาม โทษเด้อค่ะ ขอโทษด้วยค่ะเด้อ ยายแดงไปตามคนไปฉีดวัคซีนค่ะ ฉีดกันมาเมื่อวานไกลๆ กัน เขารวมกลุ่มกันเนาะค่ะเนาะ มันยายแดงก็หาไปได้กะตามคนค่ะ บางคนก็บ่กล้าฉีด คนก็บ่พร้อมเนาะค่ะเนาะ เป็นหวัดเป็นไออยู่ ฝากกดติดตามให้ยายแดงเลยด้วยจ้า ลงเฟซพร้อมนะคะ ถ้าได้แดงไปหาใครบ่ทันก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อจ้ะเด้อ พยายามมีไปหาเนาะค่ะ บ้านพี่น้องหนาวบ่ค่ะ วันนี้บ้านยายแดงหนาวค่ะ เอาแต่ว่าก็บ่เท่าใด ตอนเช้าฮ้อนๆ บ่มีแดด ช่วยมากันเย็นจักหน่อยเนาะค่ะ อากาศเย็น แล้วยายแดง บ่ายโมง บ่าย 2 ใส่อะไรนี่ก็อาบน้ำ ไปหับหลานสาวเนาะค่ะเนาะ เอารถเข้ามาเคลียร์ ชุดมันฮ้อนนำกันจ้ะ มาซดน้ำฮ้อนนำกันจ้ะ ฮ้อนๆ แซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ จ้า ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มีคนก็เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้พี่น้องเราโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะค่ะ พุ้นทางหน้าเนาะค่ะเนาะ กล้องก็อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า